ทางกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 ทางกองทัพบกไทย ทางรัฐบาลไทยเนี่ย จะทำอย่างไรกับกองกำลังเถื่อน กองกำลังว้าแดงซึ่งเป็นกองกำลังที่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องของยาเสพติดและลุกล้ำอธิปไตยของฝ่ายไทยเนี่ย สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ผมก็ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสาร เรื่องราวเหตุการณ์ที่กองกำลังทหารของว้าแดง ได้เคลื่อนกำลังเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณดอยหัวม้า ฐานหนองหลวง และพื้นที่แยกย่อยอีกกว่า 9 ฐาน ซึ่งเมื่อวานนี้ทางพลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณ แม่ทัพภาคที่ 3 ท่านก็ได้มาให้สัมภาษณ์ กับสื่อมวลชนนะครับซึ่งหลังจากที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับคำสัมภาษณ์ของท่านแม่ทัพภาคที่ 3นะครับก็ทำให้ ทัวร์ลงทางฝ่ายทหารค่อนข้างเยอะนะครับ หลายรถพ่วงหลายรถ10 ล้อเหมือนกันนะครับก็หนักหน่วงพอสมควร เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาผมก็ได้นั่งไลฟ์สดนะครับในระหว่างที่นั่งไลฟ์สดเล่าเรื่องข้อมูลข่าวสารที่ทางท่านแม่ทัพภาคที่ 3 ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับพี่น้องหลายคนหลายท่านก็บอกว่าทหารมีไว้ทำไมทหารมีไว้ทำไมว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าทางท่านแม่ทัพภาคที่ 3เนี่ย ไม่ได้พูดถึง เรื่องราวของว้าแดงว่าที่เขาบุกเขาลุกเข้ามายังเขตประเทศไทยเนี่ยทางกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 ทางกองทัพบกทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยจะทำอย่างไรจะทำแบบไหนนะครับแต่ว่าท่านไปพูดถึงเรื่องอื่นๆนะครับซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ทหารของว้าแดงเนี่ยได้บุกรุกเข้ามายังแนวเขตของประเทศไทยนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยที่อาศัยอยู่ทั่วทั้งโลกเขาก็นะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับก็ มีทัวร์ได้ถล่มทหารไทยอย่างหนักเหมือนกันนะครับซึ่งคำสัมภาษณ์ของ ท่านพลโทกิตติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 เมื่อวานนะครับมันก็เปิดประเด็นด้วยมี ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาก็ได้ถามนะครับว่าเรื่องราวของว้าแดงเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นยังไงประมาณนี้นะครับที่จับใจความได้นะครับทางท่านแม่ทัพภาคที่ 3 ก็ว่าสภากำลังนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพเนี่ยก็พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของเราก็ประมาณนี้นะครับคำพูดของท่านแม่ทัพภาคที่ 3 ต่อมาบอกว่าเราไม่เพิ่มความขัดแย้งเรื่องนี้ก็ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกสงสัยว่าการที่เราปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยมันเป็นการไปเพิ่มข้อขัดแย้งตรงไหน เพราะว่าเราไม่ได้เคลื่อนรถถังไม่ได้เคลื่อนปืนใหญ่ ไม่ได้ส่งเครื่องบินรบเข้าไป ในพื้นที่ของประเทศเมียนมาแต่ทางฝั่งของว้าแดงเนี่ย ได้เคลื่อนกำลังจำนวนมากเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณดอยหัวม้าฐานหนองหลวงและพื้นที่ใกล้เคียงโดยเฉพาะดอยหัวม้าและฐานหนองหลวงเนี่ย มีข้อมูลจากนักวิชาการยืนยันชัดเจนว่า ทหารของว้าแดงเนี่ยได้เคลื่อนกำลังเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการล้ำแนวเขตของประเทศไทยเข้ามากว่า2 กิโลเมตรว่าอย่างนั้นมันเข้ามาลึกมากพี่น้อง ซึ่งเรื่องนี้ทางนักวิชาการเขาก็ได้พูดนะครับส่วนเรื่องที่ว่าจะใช้วิธีการเจรจาเรื่องของการเจรจาเนี่ยเราก็เจรจามานานแล้วเจรจามามากกว่า10 ปีมันยังไม่ได้ผล ทางนักวิชาการเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าเราเนี่ยใช้กำลังทางทหารเข้า ผลักดันเข้าปฏิบัติการไปด้วยฝ่ายเจรจาก็เจรจาไป เราไม่ได้ไปเพิ่มข้อขัดแย้งแต่อย่างใดมันเป็นเรื่องที่กองกำลังทหารว้าแดงเนี่ยเขาได้เคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในเขตของประเทศไทยเพราะฉะนั้นทางฝ่ายไทยเนี่ยต้องใช้อำนาจหน้าที่ที่มีอยู่เนี่ยผลักดันปราบปรามกวาดล้างให้ทางกองกำลังของว้าแดงเนี่ยในออกไปพ้นจากแนวเขตของประเทศไทยนะครับข้อต่อมาทางท่านแม่ทัพภาคที่ 3นี่บอกว่าเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในของพม่า จริงๆแล้ว ทหารไทยรัฐบาลไทยเราก็ไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกิจการภายในของพม่าแต่อย่างใดพม่าจะรบกับใครจะรบกับว้าแดงจะรบกับไทยใหญ่จะรบกับกะเหรี่ยงโกกั้งหรือชาติพันธุ์อื่นๆฝั่งของฝ่ายไทยเนี่ยเราไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในแต่ เรื่องที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่กองกำลังทหารว้าแดงซึ่งเป็นกองกำลังเถื่อนและไม่ใช่เจ้าของประเทศ เขาได้ล้ำแนวเขตประเทศไทยเข้ามาเขาได้รุกล้ำอธิปไตยของฝ่ายไทยเข้ามา ทหารไทยเนี่ยมีหน้าที่เข้าไปปฏิบัติการเข้าไปปราบปรามเข้าไปผลักดันนะครับเพราะว่ามันเจรจาเนี่ยมันไม่ได้ผลเมื่อมันไม่ได้ผลก็ต้องใช้กำลังทางทหารเนี่ยเข้าไปปฏิบัติการนะครับแต่ท่านกลับมองว่า ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกิจการภายในของเขาเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง กิจการภายในของเขามันเป็นเรื่องของประเทศไทยกับว้าแดง ว้าแดงเนี่ยเขาเป็นกองกำลังเถื่อน เป็นชนกลุ่มน้อย เราไม่ได้ไปมีข้อขัดแย้งกับทางเมียนมาหรือว่าทางพม่าแต่กองกำลังเถื่อนกองกำลังว้าแดงเนี่ยมันได้บุกได้ลุกเข้ามายังเขตประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราต้องใช้กำลังของเราเนี่ยผลักดันให้เขาพ้นออกจากแนวเขตประเทศไทยเราไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกิจการภายในของเขาแต่อย่างใดนะครับอันนี้คือแง่คิดมุมมองของผมแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยส่วนหนึ่งนะครับข้อมูลต่อมาบอกว่า18ธันวาคมเนี่ยไม่ใช่วันเดดไลน์ไม่ใช่วัน ที่ทางการไทยเนี่ยขีดเส้นใต้ให้กับกองกำลังทหารของว้าแดงแต่เป็นเรื่องที่ทางว้าแดงเนี่ยเขาได้ขอเวลาแล้วเขาจะให้คำตอบในวันที่18ธันวาคมก็คือเมื่อวาน แต่ มันมีคำตอบไหมล่ะ พี่น้องประชาชนคนไทยเขาก็รู้สึกสงสัยตัวของผมเนี่ยก็รู้สึกสงสัยเป็นอย่างยิ่งว่าในเมื่อว่าทางว้าแดงเนี่ยเขาขอเวลาถึงวันที่18ธันวาคมแต่มันไม่มีข้อมูลข่าวสารที่ชี้ชัดได้เลยว่า กองกำลังทหารของว้าแดงหรือกลุ่มว้าแดงเนี่ยเขามีคำตอบให้กับฝ่ายไทย แต่ท่านกลับพูดต่อไปบอกว่าไม่ได้มีขีดเส้นตายแต่อย่างใด ที่สำคัญท่านก็บอกว่าได้มอบหมายให้กับคณะกรรมการชายแดนเนี่ยเขาไปพูดคุยเขาไปเจรจาผลของการเจรจาเนี่ย มันเป็นแบบไหน มันเป็นอย่างไร เรื่องนี้ก็ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทย นะครับเขารู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น หรือว่ามันจะมีเรื่องของผลประโยชน์บริเวณชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะเป็นเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋อง น้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซหุงต้มพวกนี้หรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจหรือว่ามันจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของยาเสพติดหรือไม่อันนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจ แต่พี่น้องประชาชนคนไทยโลกโซเชียลตอนนี้กำลังร้อนระอุกำลังเดือดปุดๆนะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเขาก็ฝากข้อคอมเมนต์บอกว่าทหารมีไว้ทำไมทหารมีไว้ทำไม ข้อต่อมาท่านบอกว่าทหารของฝ่ายเราทุกกองพลทุกกองพันทหารราบทหารม้า หน่วยต่างๆเนี่ยเขามีการฝึกภาคสนามประจำปีอยู่แล้วอันนั้นมันเป็นเรื่องภายในของทหารพี่น้องประชาชนคนไทยเขารู้เขาทราบ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเขาไม่ได้อยากจะรู้ เขาไม่ได้อยากจะทราบ สิ่งที่เขาอยากรู้สิ่งที่เขาอยากทราบก็คือ ทางกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 ทางกองทัพบกไทยทางรัฐบาลไทยเนี่ย จะทำอย่างไรกับกองกำลังเถื่อนกองกำลังว้าแดงซึ่งเป็นกองกำลังที่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องของยาเสพติดและลุกล้ำอธิปไตยของฝ่ายไทยเนี่ย ทางฝ่ายไทยเนี่ยจะทำแบบไหนจะทำอย่างไรจะใช้กำลังเข้าปราบปรามผลักดันหรือ จะเจรจาต่อไปมันไม่มีข้อมูลพวกนี้หลุดออกมา มีแต่คำพูดว่ากำลังเจรจากำลังเจรจาการเจรจาเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยรวมทั้งผมด้วยก็รู้นะครับว่ามันมีการพูดคุยมันมีการเจรจาต่อเนื่องมากว่า10 ปีแล้วแต่ว่ามันก็ไม่เป็นผล เมื่อมันไม่เป็นผลทีนี้ตอนนี้โลกโซเชียลพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับความต้องการของเขาก็คืออยากให้ทางฝ่ายทหารเนี่ย ปฏิบัติภารกิจตามบทบาทหน้าที่ของตัวเองเมื่อมีข้าศึกหรือว่ากองกำลังต่างชาติเนี่ยได้รุกล้ำอธิปไตยของฝ่ายไทยเข้ามา ทางทหารเนี่ยต้องเข้าไปจัดการแบบไหนอย่างไรก็ต้องเข้าไปจัดการ การเจรจาก็ว่ากันไปการใช้กำลังทางทหารก็ว่ากันไปมันต้องแบบนี้ไหม ในพื้นที่ต่างๆตามตะเข็บชายแดนไทยทั่วประเทศเนี่ยไม่ว่าจะในพื้นที่กองทัพภาคที่2อย่างนี้ หากทางกัมพูชาเขาลุกล้ำพื้นที่เข้ามา ทางทหารของกองบัญชาการกองทัพภาคที่2เนี่ยก็ต้องใช้กำลังเข้าปราบปรามแล้วก็ผลักดัน ในพื้นที่ชายแดนที่เชื่อมต่อกับประเทศลาว ถ้าทหารของฝ่ายลาวเคลื่อนกำลังเข้ามาในพื้นที่ของเราเราก็ต้องใช้กำลังเข้าปราบปรามกวาดล้างแล้วก็ผลักดันส่วนการเจรจาก็เจรจาไปประมาณนี้ไหม ทางด้านภาคใต้ ชายแดนไทยที่เชื่อมต่อกับประเทศมาเลเซียหากกองกำลังทหารของมาเลเซียเนี่ยได้บุกได้รุกล้ำอธิปไตยของชายแดนไทยเข้ามา กองทัพภาคที่4มีหน้าที่อะไรก็มีหน้าที่ปราบปรามผลักดันกวาดล้าง ให้กองกำลังทหารของมาเลเซียเนี่ยพ้นออกไปจากแนวเขตประเทศไทยแต่ในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่3ขณะนี้ มันมีข้อมูลที่บ่งชี้แน่นอนชัดเจนว่ากองกำลังทหารของว้าแดงเนี่ยได้รุกล้ำอธิปไตยของฝ่ายไทยเข้ามาแต่ กองบัญชาการกองทัพภาคที่3เนี่ยเลือกที่จะนิ่งเฉยบอกว่า จะเจรจาการใช้กำลังเนี่ยจะเป็นทางเลือกสุดท้าย คือคำพูดเนี้ยมันเป็นคำพูดที่ต่อเนื่องมายาวนานบอกว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายทางเลือกสุดท้ายจะให้พี่น้องประชาชนคนไทยรออีกกี่ปีรออีกกี่ชาติฝ่ายทหารจึงจะ ใช้กำลังปฏิบัติการกับกองกำลังของว้าแดงที่บุกที่รุกเข้ามายังแนวเขตของประเทศไทยขณะนี้พี่น้องประชาชนคนไทยกำลังรอคำตอบจากทางฝากฝั่งของกองบัญชาการกองทัพภาคที่3กองทัพบกแล้วก็รัฐบาลไทย